สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้ว EP ที่ 5 กับรายการ Life สาระนะคะ ชีวิตที่มีสาระแล้วก็ไม่มีสาระอะไรก็แล้วแต่เถอะแต่ว่ายังไงเราก็ต้องจับประเด็นให้มันสาระให้ได้แหละนะ เป็นรายการสนุกสนุกไม่มีอะไรมากเราวันนี้เรามาเจอกับอาจารย์กิ๊กใช่ไหม <laughs> โอ้ยตอนนี้สับสนไปหมดแล้วว่าอาจารย์ EP ที่แล้วเนาะอาจารย์กี้เนี่ยอาจารย์กิ๊กอยู่
ค่ะ
ยังอยู่ในสำนักเดียวกันเนาะใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเราวันนี้มาเจอกับอาจารย์กิ๊กกันดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่กันดาสถิตพงศ์นะคะหรือว่าเรียกสั้นๆว่าพี่กิ๊กก็ได้ค่ะกิ๊กนะไม่ใช่กูกิ๊กนะอ่ากูกิ๊กไม่ใช่แบบว่ากิ๊กกิ๊กอันนี้กันนะกูกิ๊กแบบน่ารักน่ารักอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็พี่ดูแลในส่วนของศูนย์แนะแนวอาชีพและจัดหาค่ะ
มา กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครอยากได้งานอยากได้อะไรก็มาหาอาจารย์ได้เลยที่สำนักกิจการนักศึกษาของเราเนาะก็คือตามเพจ
ใช่ ก็ ไปที่สำนักกิจเลยที่อาคารเฉลิมพระเกียรติชั้น 3นะคะก็จะนั่งอยู่ในห้องสำนักกิจการนักศึกษาค่ะ
มาที่สำนักก็ได้ อื ม อืม มีประสบการณ์มันๆให้เล่าให้ฟังไหมคะอาจารย์เพราะตอนเนี้ย
ก็
อาจารย์มาช่วงที่น้องๆไปหมดแล้ว <laughs> ออนไลน์หมดแล้วใช่ไหม
ก็มาหนึ่งในช่วงจังหวะที่มาเจอในส่วนของโครงการที่พัฒนาเกี่ยวกับภาวะการเป็นผู้นำ
อืม อ๋อ
ทำโครงการสัมมนาผู้นำนักศึกษามาจังหวะพือดีเลยที่ก่อนที่จะปิดโควิดก็พาน้องๆไปที่นครนายกค่ะไปเข้าค่ายด้วยกันประมาณ
อ ม อืม อ๋อจำได้ละจำได้ละ
เกือบเกือบ100คนไปื
อ ม
ใช่ค่ะ
ก็
ทีนี้ก็
มีเรื่องเล่าสนุกสนุกไหมกัน
เราก็พาน้องๆไปค่ะไปทำกิจกรรมกัน3 วัน3 คืน
3 วัน 3 คืน
เออ สอง
2 วัน 3คืนไม่ใช่ดิ 3วัน 2 คืนโอ้
สองวัน 3 วัน2 คืนใช่ค่ะก็
อ่า
ให้น้องๆค่ะไปละลายพฤติกรรมกันไปแชร์ประสบการณ์ไปสร้าง
อืม
mindset ให้เขาว่าการเป็นทีมกิจกรรมการเป็นผู้นำจะต้องมีวิธีการยังไงบ้างไปเขาเรียกว่าไปเสริมทักษะไปเพิ่มพูนความรู้ให้เขากลับมาทำกิจกรรม
อืม อืม อื ม มันก็จะคือมันเป็นแบบไม่
ในคณะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ถึงกับเคร่งเครียดกันมากเนาะก็คือแบบสนุกสนุกแหละเนาะ
ใช่ ก็ไปที่รีสอร์ทที่เขามีสระว่ายน้ำ
อ๋อ
เหมือน
เออ
อบรมกันเสร็จให้ความรู้เขาเรียกว่าเป็นสันทนาการเราก็จะไม่ได้มีแบบว่าต้องมานั่งจดเลคเชอร์นี้ไม่เลยการ
อืมก็คล้ายๆเข้าค่ายไหมอาจารย์
เข้าค่ายค่ะเป็นเข้าค่ายผู้นำแต่ว่าทำกิจกรรมในเชิง activity ทำกิจกรรืมกลุ่มร่วมกันเลยประมาณเนี้ยค่ะ
เนาะเข้าค่าย อ ม อืมก็คือมารู้จักกันมาทำกิจกรรมคือเหมือนแบบทำอะไรร่วมกันเนาะอ๋อเอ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 อก็สนุกดีเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะ ก็ สนุกก็จะมีนักศึกษาไทยไปบางส่วนแล้วก็นักศึกษาจีนไปด้วย
นักศึกษาจีนด้วย
เอ็ม มันตรงที่ว่าเด็กไทยก็ต้องแบ่งเด็กจีนคือเด็กจีนไปประมาณเกือบ
เด็กจีน
20 คน
เราคละกันไหมอาจารย์เวลาเราทำกิจกรรม
ต้อง ต้องคละค่ะต้องคละ
ก็คุยกันรู้เรื่องเหรออาจารย์
ก็จะมีน้องที่เรียนสาขาจีนนะคะ
อ่าค่ะ
ต้องประกบเป็น buddy กัน
อ๋อหา buddy เด็กจีนของเรานี่พูดไทยได้ไหมอาจารย์บางคน
ใช่ค่ะ ได้ค่ะได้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 สื่อสารได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ได้ทางสำนักกิจได้ทางผู้อำนวยการค่ะผอกี้ก็มาช่วยคุยกับน้องด้วยเป็นล่ามด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เนาะได้เนาะ อืม อื
ใช
ม่แล้วมีกิจกรรมอะไรมาพอเจอกิจกรรมปุ๊บไปเจอโควิดปั๊บนี่ผมก็ปวดหัวเลยใช่ไหมอาจารย์
ก็มีบ้างค่ะ
เออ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 
ณ ตอนเนี้ยเขาเรียกว่าความปกติในรูปแบบใหม่
อ่า
เราก็เลยบอกว่าเอ้ยทำอะไรทำช่องทางอะไรที่จะ
มันอยู่ที่ mindset เราเข้าใจป่ะมันอยู่ที่
ใช่
mindset จริงๆเออเราเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะไม่ใช่เปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤตนะ
ใช่ค่ะ ใช่ ณ ณตอนนี้ต้องที่แน่ๆค่ะทุกคนอาจจะรู้จัก TikTok
TikTok เราเห็นเราเล่น TikTok เราเห็นอาจารย์กิ๊กเราเลื่อนมาเจออีกแล้วแนะนำอีกแล้วแนะนำการเขียนเรซูเม่บ้างแหละการทำงานบ้างแหละใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ ใช่แน่นอนค่ะว่าในส่วนที่เราดูแลก็คือเป็นการแนะนำในเรื่องของในแนวอาชีพและจัดหางาน
อืม
นอกจากการที่เราจะสร้างทักษะเพิ่มพูนทักษะให้กับน้องๆแล้วค่ะณตอนนี้แน่นอนว่าเราจัดกิจกรรมที่เรามาเจอตัวกันไม่ได้ค่ะ
อืม อืมอืม
แต่เราก็จะมีกิจกรรมโครงการพัฒนาบุคลิกภาพเพื่อการทำงาน
อืม
ที่เราจัดทั้งหมด4ครั้งด้วยกันค่ะ
อืมอืมอืม
ก็จะเป็นตั้งแต่
จัดไปแล้วจัดยัง
ตอนนี้จัดไป2ครั้งแล้วค่ะ
สองครั้งแล้วแล้วก็เหลืออีกสองครั้งเนาะอื่
ใช
ม
สองครั้งแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับปูพื้นในเรื่องของการเตรียมตัวเพื่อไปสัมภาษณ์งานไม่ว่าจะเป็นการทำเรซูเม่ณตอนนี้ไม่ต้องทำเรซูเม่ที่แบบใช้กระดาษแล้วปริ้นออกมาอย่างเงี้ยสอนทำเรซูเม่แบบออนไลน์ค่ะเข้าไปเลยในแอปพลิเคชันการสมัครงานตอนนี้ก็เป็นสมัครงานทางออนไลน์สัมภาษณ์งานก็สัมภาษณ์งานออนไลน์ค่ะเราต้องเตรียมตัวนะคะต้องมีพื้นแล้วก็
อ่า อืม อืม อ่าเดี๋ยวนี้ ใช่ มันอยู่ในยุคที่เราจะต้องออนไลน์คุยกันแล้วอืม
ใช่ และสิ่งที่จำเป็นคือเราต้องแนะนำตัวเองให้เป็น
ค่ะ อ
เราต้องรู้ด้วยว่าตัวเองมีจุดเด่นอะไร
ืม อืม
จุดด้อยของตัวเองเป็นยังไง และสามารถเอาจุดด้อยตัวเองอะ
อืม มาเป็นจุดเด่นได้ไหม
ไปแก้ไขปัญหาและพัฒนาตัวเองอย่างไรได้บ้าง
อ่าเออเออเออน่าสนใจ
ต้องรู้ด้วยว่าณตอนนี้บริษัทเขาต้องการอะไร ต้องการคนที่มีทักษะอะไรเพิ่มขึ้น
อืม
อันนี้เป็นแนวโน้มของตลาดแรงงาน
เออ อ่า
และก็เป็นหน้าที่ของพี่กิ๊กเองที่จะต้องนำข้อมูลตรงนี้ค่ะมาส่งต่อให้กับน้องๆ
อืม
ให้น้องๆได้รู้ background ว่าเอ้ยตอนนี้มันมีอะไรรูปแบบเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมาย
อืมอันนี้ถ้าสมมติว่าน้องๆสนใจละเรื่องแบบพอฟังอาจารย์แล้วอย่างเงี้ยติดต่ออาจารย์ยังไงหรือมีรายละเอียดมีพงมีเพจอะไรไหมคะ
ค่ะ ณตอนนี้ค่ะศูนย์แนะแนวอาชีพนะคะก็จะเป็น ในอนาคตเราก็จะอยู่ในภายใต้ของสายงานสำนักกิจการนักศึกษา
อื
แล้วก็ใช้เพจร่วมกันคือเพจ
ม สำนักกิจ
สำนักกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยเกริกนะคะ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้หรือว่าถ้าสมมติว่าอยากจะเจอตัวเข้ามาหาได้ไหมคะ
ได้ค่ะยินดีหรือ
ได้แต่ใส่แมสหน่อยนะใส่แมสหน่อยนะ
ถ้าไม่สะดวก inbox มาได้เลยเพราะว่าในส่วนของเพจสำนักกิจเจ้าหน้าที่บุคลากรของเราเป็นแอดมินกับทุกคนค่ะ
อืม อืม
ในแต่ละส่วนงานไม่ว่าจะเป็นแนะแนวอาชีพหอพักกยศ
ค่ะ อ
งานกิจกรรมทุกคนสามารถตอบได้หมดเลยค่ะ
ถ้าน้องๆอยากได้งานพิเศษระหว่างเรียนอะไรอย่างงี้ก็ติดต่อได้เหมือนกัน
ลืมไปเลยค่ะณตอนนี้ค่ะถ้าเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเกริกค่ะของเราก็จะมีกลุ่มไลน์ที่เอาไว้แชร์ในส่วนของข่าวสารในการสมัครงานไม่ว่าจะเป็นงาน
ใช่ไหมใช่ไหม ค่ะ อืม
part time full time อันนี้เราก็จะมีดีลมีเครือข่ายนะคะ
อ่ะมาเดี๋ยวสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> เอาสักตรงเอาสักตรงเดี๋ยวให้พี่ปาล์มแปะให้เดี๋ยวให้พี่ปาล์มแปะให้ว่ามันจะเป็นกลุ่มไลน์เนาะ
ตรงไหนดีคะ ใช่ค่ะ ใช่
ก็คือ
มีทั้งกลุ่มไลน์ค่ะแล้วก็ในส่วนของเพจสำนักกิจ
อ่า
เราจะมีการลงงานตำแหน่งว่างงานทุกวันในช่วงเวลา 13:30 น.ค่ะ
ของเรา
อันนี้จันทร์ถึงศุกร์ลงทุกวันแน่นอน
นอกจากเรื่องเรียนแล้วเราก็ยังหาอาชีพให้น้องๆเนอะเพราะว่าเข้าใจแหละว่าเศรษฐกิจตอนนี้ด้วยอะไรหลายๆอย่างเราก็จะต้องมีอาชีพเสริมกันนิดนึงเพื่อที่จะเตรียมตัวการไปเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเนาะพอจบมาเราก็ต้องเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวคือเราก็ต้องทำงานพอเราได้ทำงานฝึกงานไปด้วยเนาะเราจะได้รู้การทำงานพอในอนาคตเราจะได้ปรับตัวได้ทัน
ใช่ค่ะ ใช่
ไม่ใช่มาถึงแบบเขาจะช็อกอะไรวะโทรศัพท์เข้าทุกวันเลยอะไม่ไหว <laughs> อะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะอาจารย์แบบ พออยู่กับนักศึกษาเยอะๆก็เครียดๆเนาะมันก็บางทีมันก็จะมีงานเครียดๆที่ว่าต้องคิดอะไรให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มีวิธีรีแลกซ์ตัวเองยังไง
โดยพื้นฐานตัวเองเป็นคนจริงๆก็คือว่าชอบเจอเด็กๆอยู่แล้วการได้คุยกันไม่ว่าจะเป็นการคุยแชทหรือการเจอกันก็ทำให้เป็นการรีแลกซ์ในหนึ่งส่วนแต่อีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าตัวเองชอบแล้วทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการผ่อนคลาย
อืม อ่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เลี้ยงบอน
อาจารย์เลี้ยงบอลไม่ใช่เตะบอล้เลี้ยงอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะพวกเธอ
คือ เลี้ยงต้นไม อ๋อบอลกับอ๋อ เป็น
<laughs> เออ
เริ่มหันมาปลูกต้นไม้ค่ะ
ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้เขียว
เริ่มจากทีแรกก็จะเป็นเลี้ยงใส่ใบสักก่อน
ๆใส่ใบสัก
เลี้ยงแบบแรกๆเลี้ยงแบบไม่รู้อีโหนอีเหน่
ก็ซื้อมาเลี้ยงเฉยๆก็เลย
ซื้อมาหนึ่งต้นค่ะแล้วทีนี้ความที่อยากเอาไว้ในห้องนอน
อ๋อ
ตัวเองก็เอาไปไว้ในห้องนอนแล้วก็เอ้ยต้นไม้มันต้องรดน้ำทุกวัน
อืม
รดน้ำทุกวันค่ะทุกวัน
ช้ำ
ไม่ช้ำค่ะใบร่วงหมดเลย <laughs> ใบร่วงกาวอย่างนี้เลย
โอ้ยรากเน่ากันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะไอเราก็เอ้าต้นไม้มันต้องการน้ำทุกวันหรือเปล่าเอาเปล่าเลยไม่ใช่เลย
เออ อืม ก็คือต้นไม้แต่ละประเภทแต่ละชนิดมันก็จะต้องการน้ำต่างกันเวลารดน้ำต่างกันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเราก็ต้องศึกษากันนิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เราต้องมีการศึกษา
อื ม
อย่างเช่นการปลูกบอนอันนี้เพิ่งเลยค่ะ
อืม อืม
สั่งบอนมา100 กว่าหัวปลูกไปเลยค่ะ 100 กระถาง
อืม ร้อยหัว
<laughs> 100กระถางเป็นบอนอีเหนาตอนนี้ครบค่ะครบ
เหลือ เอาครบเอายังครบยังครบอยู่เออ
แต่ ความแบบเวลาเราได้ดูทุกวันเวลาเราผ่อนคลายเวลาตอน work from home ใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
เราก็จะไปดูเขาทุกวันเวลาเราเครียดเราก็ไปดูเฮ้ย มันเริ่มแทงหน่อออกมาแล้วเฮ้ย มีลายด้วยมันมีการลุ้นมันมีการแบบอุ้ยเราทุกข์อะแล้วเราก็จะถ่ายวิดีโอเก็บไว้
เออการปลูกต้นไม้มันก็เหมือนการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งเนาะมันก็เหมือนการดูนักศึกษาคนหนึ่งที่เติบโตป่ะอาจารย์เราก็ต้องคอยพรวนดินให้มันเติบโตสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่คอยประคบประหงมใช่ค่ะ
เออ
แสงแดดก็มีส่วนสำคัญ
อ่ะแสงแดด โหแดดเมืองไทย
น้ำก็มีส่วนสำคัญ และอีกอย่างหนึ่งเวลาเราจะเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องศึกษาเขา
อ
เหมือืนการทำกิจกรรมกับนักศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ
ม อ่าค่ะ
เด็กทุกคนแน่นอนว่าอยู่ในเติบโตในสภาวะไม่เหมือนกัน
อ่าใช่ก็คือนิสัยไม่เหมือนกันเลย
เรา ใช่ค่ะเราต้องศึกษาของแต่ละคนค่ะ
อื ม
การศึกษาเราต้องคุยกันเยอะๆเราต้องมาเจอกันช่องทางในการเจอแน่นอนค่ะว่าตอนนี้มัน
อืม อืม
open มันเปิดกว้างแล้วไม่จำเป็นต้องมาพบกันแต่ถ้ามีโอกาสนะคะก็อยากจะเจอนักศึกษาเป็นๆเลย
ใช่
ถ้าใครอยากจะเหมือนกับว่าที่อยากจะสมัครงานอยากได้เทคนิคอยากให้เป็นที่ปรึกษาว่าเขียน Resume ยังไง present ตัวเองยังไง
อ่า อ่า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 
ก็ยินดีค่ะยินดี
มาปรึกษาอาจารย์ได้
ใช่
วกมาเรื่องต้นไม้นิดนึงเพราะว่าแนนก็เลี้ยงต้นไม้อยู่
ใช่ได้ค่ะ
แนนเลี้ยงไอ้นี่อะไรนะแคนตัส ก็เลี้ยงทิ้งๆขว้างๆนั่นแหละชอบซื้อมาก็มาเลี้ยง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 กันไว้โดนแดดบ้างโดนฝนบ้างมีดอกไม้บ้างเออก็แล้วแต่ มันก็สนุกดีเนาะอาจารย์มันก็แบบว่าการเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งเติบโตมันก็ดีเนาะแต่อาจารย์เลี้ยงอะไรนะไซใบสักบอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบอน
เลี้ยงด่างไหมอาจารย์ด่าง
ก็จะมีบอนกระดาษด่างค่ะก็จะมี
มีอะไรด่างมั้ง ราคาดีไหมอาจารย์
ก็อ่า
เออ
10K up อย่างเงี้ยดีกว่าค่ะ
โอ้
ก็
10K นะพวกเธอเลี้ยงต้นไม้หนึ่งต้น 10K เลยนะเออ
แต่มันต้องใช้ระยะเวลาจริงๆค่ะด้วยบางทีตอนที่เราเลี้ยงใหม่ๆอ่ะเหมือนเราไม่รู้ว่าแสงแดดคือด้วยความที่ใบด่างเจอแสงแดดเข้าไปใบไหม้จ้าใบไหม้
อืม <laughs> เอออะไรที่มันมากไปมันก็ไม่ดีนะจ๊ะเออ
ใช่ เหมือนตอนเราถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะถ่ายรูปตอนที่เริ่มพอเลี้ยงต้นไม้จากความชอบ
ค่ะ
เป็นคำว่าใช่
อืม
แล้วก็ทำให้ก่อเกิดรายได้อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งว่าถ้าเราชอบแล้วอ่ะเราก็พยายามลองทำดูแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีช่องทางใช่ค่ะ
อืม อืมมันก็สร้างรายได้เราอืม เห็นคนเลี้ยงแคนตัสนี่รวยกันไปหมดแล้วแต่เรายังไม่รวยเลยเพราะเราก็เลี้ยงเลี้ยง <laughs> เออเราต้องเลี้ยงเพราะความรักแล้วใช่แล้วก็ค่อยดูเติบโตศึกษาไปเรื่อยๆเลยตอนนี้ราคาต้นไม้เป็นไงบ้างอาจารย์
ถ้าเป็นในส่วนของด่าง ราคา เขาเรียกว่าด้วยสภาพวิกฤตแล้วคนน่ะก็ work from home อยู่มากมีเวลาที่จะดูแลค่ะแล้วก็มันเป็นเทรนด์ไม้ฟอกอากาศ
อืม อ๋อ อ๋อล่าสุดที่ดูข่าวก็คืออะไรนะกล้วยกล้วยอินโดไหมนะอันนั้นกล้วยเลยนะกล้วยด่างกล้วยแดงอ่ะกล้วยอินเดียอะไรอ่ะที่แบบ5
เทรนด์ไม้ด่าง กล้วยด่าง
ล้านเธอพวกเธอเลี้ยงกล้วยฉันกำลังหาอยู่เนี่ยต้นกล้วยที่มันเป็นด่างๆเนี่ย
ใช่ แต่นะตอนนี้ก็มีอีกช่องคือมันมีในส่วนของมิจฉาชีพด้วยเราก็ต้องเช็ค
แต่อาจารย์ไม่ได้เลี้ยงใช่ไหม อ๋อเออมันก็
เครดิตเขานิดนึงว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทะลึ่งไป เอาสีทาบ้างไปเอาทำอะไรอย่างเงี้ยมัน่ก็ต้องเป็นด่างแท้ๆใช่ไหม
ใช มันต้องด่างแท้ด่างแท้มันก็ต้องดูด้วยว่าเอ๊ะเขาเขียนเนื้อเยื่อมาหรือเป็นลูกของต้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็ต้องศึกษานะอู้
ต้องศึกษามันละเอียดอ่อนมากๆจริงๆค่ะ
เออ อาจารย์เลี้ยงมอนสเตอร่าได้ปะ
มอนสเตอร่าคือ
เคยเลี้ยงหรือว่าเลี้ยง
อ่า
อยากเลี้ยงนะ
มีค่ะที่บ้านมีค่ะมี
โอ้ยอย่าไปชี้จุดบ้านอาจารย์นะอย่าไปขโมยเขานะเออเธอ <laughs> เออ ดีไหมอาจารย์เลี้ยง
ก็มีไทคอนอยู่ค่ะมีมอนสเตอร่าที่เป็นแบบยักษ์มอนสเตอร่ายักษ์ก็อันนั้น เราชื่นชอบอะเวลาเราเห็นต้นไม้แล้วเรารู้สึกสดชื่นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเลี้ยงมอนสเตอร่าด่างแล้วก็ที่ฮิตฮิตกันก็เป็นไทคอน
อื ม ทำไมอาจารย์ถึงสนใจเลี้ยงต้นไม้
ความที่สามีค่ะสามีเป็นคนชื่นชอบต้นไม้ลูกชายก็ชื่นชอบเราก็เลยแบบว่า
อ่าอ่า อืม
ในเมื่อลูกชอบเราก็
ลูกรักอะไรแม่ก็รักอย่างนั้นแหละ
พยายาม พยายามค่ะหาช่องทางให้ลูกคือสนับสนุนเขาเพราะว่าลูกเป็นคนเรียนไม่เก่ง
อ๋อ
คือจริงๆแล้วเราก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่เรียนไม่เก่งแต่เราชอบทำกิจกรรมแล้วก็
ค่ะ อื ม
ลองหาอะไรที่มันทำแล้วเราชอบอ่ะเราก็เลยทำไปเรื่อย
มันก็เหมือนกันที่ว่าแบบคนเราไม่ต้องเก่งทุกเรื่องเนาะเราไม่จำเป็นจะต้องเก่งเรื่องเรียนเราสนใจเราไปเขาเรียกว่าไปทางอื่นได้ถ้าสมมติว่าเราไม่เก่งเรื่องเรียนจริงๆเราก็ต้องหาทางแต่ว่าไม่ใช่แบบไปเกลงเกเรอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างเนาะลูกอาจารย์ก็คือเขาไม่เก่งเรื่องเรียนเนาะแต่เขาชอบต้นไม้อาจารย์ก็จะส่งเสริมเรื่องต้นไม้ไปเลยก็คือให้ความรู้เรื่องต้นไม้เผื่ออนาคตก็จะทำเป็นอาชีพได้ตอนนี้เป็นอาชีพของน้องหรือยังเอ่ย
ๆใช่ค่ะ ผลักดัน ก็มีบ้างค่ะก็พาน้องอ่ะได้ลองไลฟ์ Facebook
ค่ะ
ได้ลองบันทึกวิดีโอเพื่อแนะนำต้นไม้ว่าตอนนี้น้องเขาเลี้ยงอะไรอยู่บ้างเขาก็จะเอาต้นไม้เขามาถ่ายแล้วก็บอกว่าเอ้ยต้นไม้นี้นะทำอะไรมีคุณลักษณะพิเศษยังไงและชอบแสงแดด
อืม อืม อื
ชอบสถานการณ์อุณหภูมิยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ก็คือแบบว่าน้องก็รู้เลยรู้ว่าต้นนี้อย่างนี้ก็คือเป็นการศึกษาหาความรู้ไปด้วยในตัวเลยใช่ไหมคะเออดีเนาะแบบบางทีแบบกิจกรรมคือเนี่ยอย่างเงี้ยมันคือการผ่อนคลายอย่างหนึ่งในการแบบสมมติว่าเราเครียดกับการเรียนออนไลน์มาเนาะเราก็จะไปหากิจกรรมทำนู่นทำอะไรอย่างของอาจารย์กับของลูกชายก็คือเลี้ยงต้นไม้แล้วก็ทำเป็นเสริมรายได้ได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเออมันก็ดีเนาะมันก็แบบเป็นการที่แบบ เนี่ยเห็นไหมชีวิตเรามันมีสาระเรื่องบางคนทำไมเลี้ยงต้นไม้อะไรก็ไม่รู้ไร้สาระมันไม่ใช่เรื่องไร้สาระเลยบางคนเล่นเกม บางที item ในเกมมันก็ขายได้นะคือบางผู้ปกครองบางคนไม่เข้าใจเนาะใช่ไหมอย่างเทปก่อนหน้านี้
อืม
EP 2นะอาจารย์ดาวแกดูการ์ตูนการ์ตูนมันก็ไม่ใช่เรื่องไร้สาระใช่ไหมคะอาจารย์มันก็เหมือนมันจะมี
ใช่ค่ะ
ข้อคิดที่แฝงอยู่ทุกเรื่องแหละใช่ไหมอย่างเรื่องเลี้ยงต้นไม้มันก็จะมีสาระของเขา
มันฝึกให้เขาเป็นคนใจเย็นด้วย
อาจารย์มีนักศึกษาที่มีเรียนออนไลน์กับอาจารย์ด้วยหรอเหมือนหรืออาจจะคุยผ่านออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย เหนื่อยไหมคะแบบว่าบางทีแบบเราต้องใช้พลังงานเยอะเหมือนหลายๆคนได้ฟังมาคือการออนไลน์นี่คือใช้พลังงานเยอะอย่างอาจารย์เนี่ยจัดการกับ ลูกชายยังไงบางทีแบบแน่นอนเด็กมันต้องมีงอแงมั้งแหละกับการเรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบไม่อยากเรียนแล้ว
อย่าว่าแต่เด็กเลยค่ะ
อาจารย์ก็ยังมีงอแงอาจารย์ จัดการตัวเองยังไง
เอาจริงๆก็คือว่าเราอย่าคาดหวังกับเรื่องการเรียนออนไลน์เราแค่ว่า
อืม
เรียนให้ได้รู้ในสิ่งที่อาจารย์เขาสอนมาหรือในสิ่งที่ครูเขาบอกมาแต่เราจะคาดหวังว่ามันจะต้องได้ร้อยอย่างที่เขาส่งมาให้เรามันก็ไม่ได้คือในตัวกิ๊กเองอะค่ะกิ๊กไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องได้เต็ม100%ให้เขาได้บ้างแต่สิ่งที่เราอยากจะให้เขาได้คือ
ค่ะ อืม ให้ได้รู้
ให้เขามีความรับผิดชอบให้เขารู้จักว่าณเวลานี้เขาต้องทำบทบาทอะไรเรียนคือเรียนเล่นคือเล่นไปกินคือไปกินอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อื มอืม ปลูกต้นไม้คือปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ก็จะพาเขาค่ะพาเขาทำอย่างลูกชายคนเล็กก็จะชอบกีฬาตกเย็นมาเขาก็อ่ะออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
ก็ไม่ได้ไปยิมหรือไม่ได้ไปไหนก็คือว่าเล่นที่บ้านเล่นเล่นกระโดดเชือกบ้างเล่นซ้อมซ้อมมวยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อืมก็คือเป็นคุณแม่นักกิจกรรมเลยคืออยู่เป็นบทบาทของอาจารย์ก็คือมีกิจกรรมให้นักศึกษาได้มีกิจกรรมเรื่อยๆเป็นบทบาทคุณแม่ก็ยังหากิจกรรมให้กับน้องๆลูกๆที่มันไม่ให้เบื่อไม่ให้แบบว่าเครียดกับ
ก็ หา ค่ะ ใช่
สังคมออนไลน์ที่มันเข้ามาโดยที่แบบเราไม่ทันตั้งตัวเนาะมันเป็นแบบยุคที่แบบอยู่ๆก็แบบออนไลน์เฉยเลย
แน่นอนว่าเราหนีไม่ได้ค่ะว่าเด็กสมัยนี้ชอบการดูเกมออนไลน์และก็ชอบการ
ค่ะ อืม
cast เกม
อ่าใช่
เราจะฝึกยังไงให้ลูกเราใช้ภาษาและเราจะฝึกยังไงให้ลูกเรากล้าที่จะพูดในที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อ่ะเอาไม่เป็นไรลูกพูดไม่ได้คนเดียวไม่ได้เดี๋ยวแม่ประกบคู่กันเราก็พยายามฝึกลูกไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ก็คือมีกิจกรรมร่วมกันด้วยอ
ใช่ค่ะมีกิจกืรรมร่วมกัน
ม
เราห้ามให้ลูกพูดกับเพื่อนในสิ่งที่แบบเขาอยากพูดไม่ได้แต่เราก็ต้องบอกว่าเราใช้คำคำนั้น
อืม
ในช่วงเวลาไหนได้บ้างพูดกับเพื่อน
อืม
หรือการส่งไลน์อันนี้เป็นเรื่อง sensitive มากเพราะว่าบางทีเขาไม่รู้เลยว่าสิ่งไหนสมควรส่งไม่สมควรส่งในช่องทางแชทออนไลน์อันเนี้ยเด็กๆส่วนใหญ่หรือแม้แต่แบบว่าผู้ใหญ่เองอ่ะก็ยังไม่ค่อยรู้
อ่า อ่าอ่า ค่ะ อืมอืมอืมใช่ใช่
บางที สามารถ cap คนอื่นที่เขาแบบเออไม่ชอบเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสามารถ
อ่าใช่
cap แล้วเอาไปทำในสิ่งที่ไม่ดีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันคือ digital footprint
ใช่เราก็ต้อง
ที่อยู่ตลอดกาลและตลอดไป
ใช่ค่ะ
อืมก็ต้องระวังก็คือสอนให้น้องๆระวังในการใช้อินเทอร์เน็ตด้วยใช่ไหมคะแล้วอาจารย์เวลานักศึกษาเวลาพูดคุยกับนักศึกษาอย่างเงี้ยนักศึกษามีปัญหาอะไรมาปรึกษาบ้างไหมช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์พอจะเจอปัญหากับน้องๆบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นของเด็กในสถาบันของเราก็ยังไม่ค่อยเจอนะคะแต่ว่าเราจะเข้าไปเป็นเหมือนคุยในแอปพลิเคชันออจิต
ในส่วนที่อาจารย์ดูแล ค่ะ อืม
ที่ รับฟังในส่วนของคนที่เขามีปัญหาแน่นอนเลยค่ะว่า ในเว็บของในแอปพลิเคชันออจิตอะค่ะก็จะมีคนที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดจากการเรียนออนไลน์
ค่ะ อืม
คือเคยได้คุยกับน้องคนหนึ่งค่ะเขาก็จะคุยว่าเฮ้ยเรียนออนไลน์แล้วอะพอเลิกเรียนเราไม่อยากทำอะไรเลย
ค่ะ
เราก็เลยถามเขาไปว่าอยากดูหนังไหมปลูกต้นไม้ไหมเขาบอกไม่ค่ะหนูอยากนอนอยู่เฉยๆ
อืม
ไม่อยากดูหนัง
มันเข้าสภาวะซึมเศร้ามันเหมือนแบบพลังงานเราหมดหมดจริงๆเนาะอืม
มันเครียดใช่ค่ะ ใช่แต่บางครั้งคนที่เขามีความรู้สึกอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ได้ต้องการคำแนะนำเขาต้องการบอกอะต้องการเล่าให้ใครสักคนฟังใช่
อืม การแค่ระบายออกมาแล้วอาจารย์ทำยังไงอะคะ
ก็ไม่เป็นไร ณตอนนี้นะเล่ามาได้เลยเราจะเป็นเพื่อนเขาเองเราจะฟังเขาเอง
อื มอืม
ฟังในที่นี้ฟังโดยที่เราไม่ต้องเก็บคำของเขามาคิดต่อเพราะเขาต้องการแค่เล่าให้ใครรับฟังให้ใครอยู่เป็นเพื่อนเขาอยากมีเพื่อนอ่ะเขาอยากมีเพื่อนแต่เขาไม่ต้องการคำแนะนำนะ
อืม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  อ่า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 
ไม่ต้องแนะนำเขาแค่อ๋อ
นั่งฟังเป็นเพื่อนแล้วร้องไห้เป็นเพื่อนเขาได้
ใช่นั่งฟัง แค่บอกเขาว่าเราจะอยู่ข้างๆเขานะ
อืมอืม
เราจะเป็นเพื่อนเขามีอะไรเล่ามาได้เลย
อืม
คือ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ก็ถือว่าเป็นงานฝึกตัวเองด้วยเขาเรียกว่านอกจากเราเป็นผู้เล่าแล้ว
ค่ะ
เล่าเวลาเราไปบอกใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การเป็นผู้เล่าที่ดีเราก็ต้องเป็นผู้ฟังที่ดีได้ด้วย
อืมอืมอืม
การเป็นผู้ฟังที่ดีฟังไว้ค่ะฟังแต่บางทีเราไม่ต้องเอาเรื่องของเขาอะ ไปส่งต่อหรือเอาไปคิดแทนเขา
อ่าค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือแค่รับฟังเนาะเราแค่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนต่างวัยที่เรานั่งฟังให้ฉันนั่งอยู่ตรงเนี้ยเออนั่งนั่งนั่งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่นั่งเฉยๆนั่งให้รู้ว่าเรามีเพื่อนนะเราจะเป็นเพื่อนเขานะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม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 ก็คือเนี่ยสมมติว่าถ้าน้องๆมีปัญหาอะไรก็เนี่ยมาคุยกับอาจารย์กิ๊กเนาะมา
ได้ค่ะยินดีค่ะ
คุยกับอาจารย์ทุกคนได้ที่มหาลัยเราคือรับฟังหมดคือไม่มาหาอาจารย์มาหาพี่ก็ได้มาหาพี่แนนก็ได้มาหาพี่ปามาขึ้นมาแบบนั่งนั่งคุยนั่งคือเครียดมากก็ร้องไห้ได้ก็คือพี่แนนเพิ่งไปดู รายการนึงเนาะกับของพี่จอมขวัญแกพูดว่า รู้ใช่ไหมว่ามนุษย์ คนเราเนี่ยสามารถอนุญาตให้เราร้องไห้ได้เสียใจได้ ใช่ไหมอาจารย์คนเราอ่ะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าจะเด็กโตหรือรุ่นเราหรือคนแก่เราเจ็บเป็น
ใช่ค่ะ
เราร้องไห้ได้เราไม่ต้องอายหรอกบางทีมันเจ็บปวดเป็นเนาะมันก็มีระบายกันมั่งดีกว่าถ้าเราแบบว่าระบายกับตัวเองแล้วมันยังไม่พอ
ใช่ค่ะ
หาเพื่อนถ้าบางคนอ่ะก็เนี่ยพอดูพี่จอมขวัญแล้วเราก็มานั่งนั่งนั่งเขาเรียกถอดบทเรียนกับในกลุ่มเพื่อนเนาะ น้องๆบางคนที่เราที่แนนได้คุยนะก็บอกว่า กับเพื่อนอ่ะบางทีไม่กล้าพูดหรอกพูดกับคนที่ไม่รู้จักก็สบายใจกว่า
ใช่
เนาะบางทีเราก็แบบไประบาย ให้เราฟังก็ได้เนี่ยให้พี่ๆฟังเหรอเราเก็บความลับเก่ง จ่ายมาคนละ500 10 บาท10
เว้ย
บาท5 บาทเราก็เก็บความลับได้
เราอะ เราก็มีเรื่องความลับของเราเยอะเอาใช่
ใช่ใช่
ไม่ใช่
ก็คือบางอย่างเนี่ย มัน เนี่ยอย่างที่บอกว่าออนไลน์มันทำให้เราเครียดเนาะสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้คือมันเครียดจริงๆแหละคือถ้าไม่สบายใจแบบเรื่องเรียนแบบโอ้โหมันสุดแล้วมันแบบ
ใช่ค่ะ
มันทำคนเราถ้ามันทำเต็มที่แล้วอย่าไปโทษตัวเอง เนาะ
ใช่ค่ะ
หรือเรามีปัญหาเรื่องเรียนเราก็คุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาได้เลยอาจารย์ของเราทุกคนคุยได้ปรึกษาได้เราจะไม่มีการพูดกันว่ากันเนาะใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
เนาะ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือว่าถ้ากรณีเราเครียด เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะทำอะไร ที่แน่นอนค่ะลองคุยกับตัวเองคุยตัวเองในที่นี้หมายถึงว่าเฮ้ย
อืม
ลองตั้งสติค่ะอยู่กับตัวเองก่อนว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไรค่ะอาจจะแบบว่าเฮ้ยมีกระจกอยู่ที่บ้านลองถามซิว่าทบทวนซิว่าตัวเองอ่ะมีปัญหาอะไร
อืม ถ้ากระจกตอบมาควรไปหาหมอ อันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดจริงๆพูดเรื่องจริงเลยคือมีรุ่นพี่คนหนึ่งแกเรียนจิตวิทยาแกบอกว่าถ้าสมมติเราคุยกับตัวเอง แล้วมีได้ยินเสียงเสียงหนึ่งตอบกลับมาคุณควรไปหาหมอเพราะว่ามันเหมือนกันเราเริ่มไม่ไหวละเราเริ่มไม่ไหวละอันนี้เรื่องจริงพี่ไม่ได้ตลกนะเออบางทีเรา
ใช่ ก็
<laughs> มันจะตลกตลอดพี่เดชไม่ใช่คนตลกตลอด
จริง จริงๆเรื่องเนี้ย
เออ
ณช่วงตอนเนี้ยค่ะมีคนที่เป็นภาวะซึมเศร้าเยอะมาก
ใช่ใช่
บางทีเราก็ไม่รู้นะเราเป็นหรือเปล่าแต่เราก็ลองคุยกับตัวเองนะว่าเอ้ย
อืมอืมอืม อ่าอ่า
เราเป็นหรือเปล่าเนี่ย เป็นโรคอ่ะชอบออนไลน์
อืม
ชอบออนไลน์หมายถึงว่าชอบคุยออนไลน์ชอบมีเพื่อนอยู่คนเดียวไม่ได้ต้องมีเพื่อนแต่การที่มีเพื่อนของเราก็คือเราจะแลกเปลี่ยนความคิดกันเฮ้ยเธอเราเป็นอย่างนี้ว่ะ
อืม อืม
เพื่อนก็จะบอกว่าเฮ้ยคุยกับตัวเองหรือยัง แล้วก็ณตอนเนี้ยเขาจะมีธรรมะออนไลน์ของพศอะไรก็ไปฟังสนุก
อ่าใช่ใช่ สนุกมากฉัน love มากเลยพอสอเราตอนนี้นางมี
ใช่
IG แล้วนะไปกดติดตาม IG นางได้ <laughs> เออ
แล้วก็เนี่ยแหละมันคือการผ่อนคลายในเมื่อเราอยู่คนเดียวไม่ได้เราลองหาช่องทางอะไรอะค่ะที่มาเป็นเพื่อนเราแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่สำหรับเรานะ
จริง อืมอืม อืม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 
มันจะทำให้เราเบี่ยงเบนความสนใจ
ใช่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 พี่แนนไม่เคยฟังธรรมะเลยนะพอมาฟังพอสอแล้วแบบเออ
แล้วเราก็
ดีได้ใช่ไหมอาจารย์อาจารย์โอเคไหมกับพอสอ
และตอนนี้ FC ค่ะ FC คือเวลาท่านไลฟ์สดใช่ไหม
ถ้าไลฟ์ใช่ก็ไปฟัง
เราก็จะติดตามท่านค่ะ
เออก็คือฟังแล้วก็เราก็จิตใจเราก็ดีขึ้นนะบางทีท่านก็พูดอะไรที่แบบบางทีก็รู้สึกว่ามันไม่มันก็เหมือนรายการเราบางทีมันก็รู้สึกแบบไม่มีสาระแต่ถ้าเราตั้งใจฟังจริงๆอ่ะทุกอย่างมันมีสาระหมดใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
เนาะ อาจารย์อยากจะฝากอะไรน้องๆไหม กับตอนนี้กับสถานการณ์หรือกิจกรรมกิจการอะไรของอาจารย์
อ๋อณตอนนี้ค่ะก็ขออนุญาตฝากนิดนึงสำหรับคนที่กำลังจะไปหางานหรือจะฝึกฝนตนเองในการจะไปสัมภาษณ์งานแนะนำตนเองค่ะอาจารย์จะมี TikTok
อ่าอ่าขึ้นเลย TikTok
ที่ ในส่วนของการแนะนำอย่างเช่นนักศึกษาจบใหม่เนี่ยแน่นอนค่ะว่า เราจะแนะนำตัวเองยังไงให้จบภายใน3นาทีให้รู้สึกว่าคนฟังเขาไม่เบื่อทำให้คนฟังรู้สึกเอ้ยว้าวอ่ะอยากได้อ่ะทำยังไง
อืม อืม first impression first impression
แน่นอนค่ะว่า3ท่อนแรกที่พูดต้องยังไงบ้างนอกจากเรื่องแนะนำตนเองของนักศึกษาจบใหม่แล้วเราก็จะมีเทคนิคในการสัมภาษณ์งานออนไลน์ว่าณตอนนี้ทักษะที่จำเป็นสิ่งที่จะต้องเตรียมตัวสำหรับ
ค่ะ
การสัมภาษณ์งานออนไลน์ต้องมีอะไรบ้าง แล้วเราจะต้องไปคุยอะไรบ้างอันนี้ค่ะมีอยู่ในช่องของ
อืม
TikTok ซึ่งว่าแต่ละคลิปก็จะประมาณแค่นาทีกว่าๆเพราะว่า
อืม อืมอืม
เราเป็นคนที่ไม่ชอบ
TikTok มันให้แค่นั้นแหละ
TikTok ได้3ค่ะแต่ว่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งตัวเองไม่ชอบดูอะไรนานๆ
อืมอืมอืม
ก็เลยคิดว่า ทำนี้ออกมาดีกว่า
อืม
สักนาทีกว่าๆนอกจากช่อง
อ่า
TikTok แล้วค่ะก็ฝากติดตามเพจสำนักกิจนะคะของ
อ่า
Facebook ค่ะ สำนักกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยเกิดก็ ให้น้องๆนะคะสำหรับคนที่จะอยากได้งานทำอยากได้ตำแหน่งงานค่ะเราลงทุกวันในส่วนของวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งช่วงเวลา
อืม อืม
13:30 นหรือติดตามข่าวสารในช่องทางอื่นๆก็เราก็จะมีในนี้ค่ะ
อืม ก็กด first ไว้เลยนะบางทีแบบว่าพอ่โพสต์ปุ๊บมันก็จะขึ้นเลยเราก็จะได้เห็นว่าเรามีงานบางทีใครอยากแบบอยู่บ้านเบื่อแล้วอยากออกมาทำงานทำการเพราะตอนนี้ก็คือแบบ
ใช
ห้างสรรพสินค้าก็เปิดแล้วหรืออะไรก็เปิดแล้วบางทีก็จะ มีงานเขาเรียกว่างานพิเศษเนาะ
ใช่ฝากติดตามอีกหนึ่งโครงการค่ะก็จะเป็นโครงการพัฒนาบุคลิกภาพเพื่อการทำงานณตอนนี้ยังเหลืออีก2ครั้งอีกครั้งที่3กับครั้งที่4ค่ะ
ได้ค่ะ อืม
ครั้งที่3ก็จะได้อาจารย์ชนิดาภาของคณะบริหารธุรกิจค่ะที่ดูแลเกี่ยวกับสาขาการจัดการการบินเนาะ
อืมอืม อ่า อาจารย์ อาจารย์พึ่งคนสวยของเรานี่เอง
อาจารย์พึ่งค่ะ อาจารย์พึ่งก็จะมาเล่าในส่วนของการพัฒนาบุคลิกภาพไม่ว่าก็จะเป็นการแต่งหน้าการเลือกเสื้อผ้าการแมทเวลาเราจะไปสัมภาษณ์งานเราต้องทำไงในครั้งที่ 3นะคะแล้วก็ในครั้งที่4แน่นอนค่ะว่าท่วงท่าอิริยาบถค่ะว่าเราจะทำยังไงให้ระหว่างที่รอหรือระหว่างที่สัมภาษณ์ดู
อืม อืมอืม
smart ดูดีค่ะใช่
ดูเท่ดูเชิดดูหยิ่ง
ก็
<laughs> ไม่ใช่
โครงการนี้เป็นทำครั้งแรกของปีการศึกษานี้เลยแล้วก็เพิ่งจะได้เริ่มทำ
ค่ะ แล้วถ้าน้องๆที่ไม่ใช่นักศึกษาเราเข้ามาดูได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะเราทำอยู่2ช่องทางช่องทางแรกก็จะเป็นผ่าน
ได้ใช่ไหมคะ
Zoom ออนไลน์แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือเรา
ทำซูมอะค่ะ
stream ผ่าน Facebook ของสำนักกิจการนักศึกษาด้วยค่ะ
อืมก็คือน้องๆทั่วไปก็ดูได้ใครเคยอยากแบบศึกษาก่อนเนาะก็มาดูกันได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยเราไม่ทิ้งกันเนาะ
ใช่และยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นฝากติดตามแล้วก็เข้ามากดไลค์นะคะในเพจของสำนักกิจการนักศึกษาด้วยค่ะ
โอเคก็ EP นี้ก็ มันพรั่งพรูไปหมดทุกอย่างโอเคเนาะ EP ที่4รอ EP ที่ 5เนาะ <laughs> โอ๊ยก็สับสนแล้วว่าตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะเชิญใครมาก็มารับฟังมารับดูเนาะว่า เป็นยังไงต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเนาะอย่าลืมกันแล้วก็ผู้สนับสนุนฉันมีหรือเปล่ามีสิผู้สนับสนุน <laughs> ผู้สนับสนุนรองของเรานะคะสายการบินผู้เฒ่าเต่าแอร์ไลน์รักคุณนะฟ้ารักหมาเท่าคุณ <laughs> รักเท่ากันหมดนะแล้วก็มีอะไรอีก ใช่ไหม มีอะไรกันไม่มีแล้วนะขนมปังปอนยี่ห้อหอมหวนชวนชิมกินครั้งแรกติดใจกินครั้งต่อไปติดคอ <laughs> อ่ะเรายังรับผู้สนับสนุนหลักอยู่ใครอยากจะมาสนับสนุนเราก็มาเถอะตอนนี้นะคอแห้งแล้วน้ำสักขวดก็ยังดีโอเคไปละนี่ไปละโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณอาจารย์กิ๊กนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ